หลายปีผ่านไปน้องๆเขาในคูณก็โตเป็นสาว ทำงานทำการมีรายได้เลี้ยงตัวเองท่านก็หมดห่วง ขณะนั้นท่านอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้ว น้าสาวกับน้าชายที่คอยช่วยเหลือท่านมาตลอดก็ปรึกษากันว่า อยากจะเห็นชายผ้าเหลืองของหลานชายคนโตสักครั้ง หนุ่มคูณก็มานั่งนึกตรึกตรอง ว่าตัวกูเองก็พ่อแม่ไม่มีแล้ว น้องๆพากันโตช่วยเหลือตัวเองได้หมดไม่มีอะไรจะต้องเป็นห่วงอีกแล้ว น้าทั้งสองก็เปรียบเสมือนพ่อแม่ของเราการบวชเรียนทดแทนบุญคุณเป็นเรื่องที่สมควรอยู่ คิดได้อย่างนี้หนุ่มคูณก็เลยตัดสินใจบวชบูชาคุณให้กับน้าทั้งสอง เมื่ออายุครบบวชได้ทำการอุปสมบทณพัทธสีมาวัดถนนหักใหญ่ เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยมีท่านพระครูวิจารยติกิจเจ้าคณะอำเภอสมัยนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระอธิการ